เรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของฉันคือมีสามี ยังไม่มีแฟน พร้อมแล้ว ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก จริงๆแล้วดูดีเป็นคนหน้าตาดีแต่แต่งหน้าไม่เป็น เดี๋ยวฉันโทรหาเพื่อนฉันแป๊บหนึ่งเพื่อนฉันช่วยได้ ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ้าอยากจะรู้จักวิธีสะกดจิตหนุ่มๆให้อารมณ์ปั่นป่วน ก็ต้องเริ่มที่ดวงตากันเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีตาเล็กตาโปนตาตีตาโตตาห่างตาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้ารู้จักที่จะแต่งแต้มลงไปเนี่ยมันก็ทำให้ตาของคุณเนี่ยดูดีขึ้นดูสวยขึ้นอย่างแน่นอน
ฉันมา ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
แตะรองพื้นไปให้ทั่วใบหน้าในลักษณะนี้นะคะ เบาๆเบาๆกลับไปกลับมา กลับไปกลับมา ไปจนถึงบริเวณเบ้าตาด้านบน ไปจนถึงบริเวณเบ้าตาด้านบน แค่นี้คุณก็จะได้ โทนสีที่สวยงามแล้วก็สดใสนะคะสดใสนะคะสดใสนะคะ
ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ การแต่งหน้าให้หวานนะคะ อันดับแรกเลย สีปากค่ะ สีแดงจะตอบโจทย์ของการดึงดูดได้ค่ะ ต่อไป เราจะเพิ่มความหวานบนใบหน้า โดยใช้เปลือกตาสีชมพูเท่านั้นที่คุณต้องเลือกค่ะ ป้าย ป้าย แล้วก็ป้ายค่ะ ลิปสติกค่ะลิปสติก อันนี้เนี่ยนะที่ฮ่องกงไม่มีขายนะคะ ต้องสั่งซื้อมาจากประเทศไทยนะเนี่ย
แล้วที่ฮ่องกงมีแบบไหนหรอ
ที่ฮ่องกงมีดีกว่านี้
เอ้า แล้วทำไมไม่ซื้อที่ฮ่องกงอ่ะ
กูจะเอาของถูกมาทำไม นี่ใช้แล้วคืนด้วยของกู ของกู
พอเถอะอี พอเถอะอี